ต่อไปชอนจากทีมฟอลคอนจะเป็นฝ่ายโจมตี
ในที่สุดเราก็มีโอกาสดวลกันถึงเป็นเพื่อนแต่ฉันก็ไม่ออมมือให้นะ
ฉันก็อยากจะพูดอย่างนั้นเหมือนกันนะ
ชอนโยโย่คู่ใจโซนิกสตอร์
3เริ่มได้
เสาชุด
ชอนเปิดเกมมาก็ใช้ท่ายากระดับ moonsault shoot มาดูว่าชาวจะรับมืออย่างไร ผิดคาดจริงๆครับชาวเลือกใช้ท่าระดับง่ายสุดในการรับมือหรือแผนการเล่นของเขาจะเปลี่ยนจากการรุกมาเป็นรับแล้วกันแน่
แปลกจังเลยทำไมเขาถึงเปลี่ยนแผนการเล่นนะ
มานี้อีกแล้วอ่ะ
พวกนั้นคิดจะทำอะไรเดี๋ยวก็บุกเดี๋ยวก็ป้องกัน
พวกนั้นก็แค่จะบีบให้เราลงสนามกันทุกคน
ถึงอย่างนั้นกัปตันก็ยังไม่ต้องลงสนามอยู่ดี เพราะยังไงพวกนั้นก็ต้องผ่านผมให้ได้ก่อน
งั้นเหรอ งั้นนายก็ต้องป้องกันให้ดีล่ะ
เฮ้ย
นึกไม่ถึงว่าเพื่อบีบให้ดีแลนลง พวกเรจะใช้แผนแบบนี้น่ะ
ที่ฉันคิดไปถึงที่สุดก็คือ หลังจากเจอเรื่องมากมายพวกเขากลับสามัคคีกันมากขึ้น เร อย่าทำให้ลูกทีมของนายต้องผิดหวังนะ
ดูเหมือนรอบนี้ชาวจะเปลี่ยนมาเล่นแบบป้องกันทำให้ยากที่จะรู้ผลแพ้ชนะกันแล้วครับ
รอบที่แล้วเราก็เสียแรงไปมาก แต่ว่าต้องพยายามยื้อให้นานที่สุด ย่าช่วยเลยนะเซนทอรัส
ชา อดทนไว้นะ
นึกไม่ถึงเลยว่าเวลาสั้นๆฝีมือทุกคนจะก้าวหน้าขึ้นแบบนี้ ไม่ต้องห่วง ฉันจะไม่ทำให้พวกนายผิดหวังแน่
ทำไงดีอ่ะพวกเขาเป็นเพื่อนรักฉันทั้งคู่ฉันควรจะเชียร์ใครดีล่ะเนี่ย นี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่เจอแล้ว ชาสู้สู้อาชอนสู้สู้
ตกลงนายเชียร์ใครกันแน่เนี่ย
ไม่เลวเลยถึงชาจะไม่ได้แสดงฝีมือที่แท้จริง แต่หลังจากการแข่ง Green Hand Contest ฝีมือเขาก็พัฒนาขึ้นมากเลยว่าแต่ทำไมเขาถึงเอาแต่ป้องกัน หรือว่า
ขอโทษนะที่แข่งกับนายแบบแฟร์ๆไม่ได้ แต่ว่าเพื่อกัปตันเพื่อทีม ฉันจึงไม่มีทางเลือกชอนยกโทษให้ฉันด้วยนะ
จะเพราะอะไรก็ช่างเถอะเมื่อเป็นคู่แข่งฉันจะเอาชนะนายให้ได้เลย ขอดูฝีมือที่แท้จริงของนายหน่อยลุยเลย Sonic Storm
มาแล้วครับ ชอนเล่นท่า Falcon Flash ออกมาแล้ว
สู้เขานะ ออกมาแล้วเหรอ งั้นเรามาตัดสินกันในท่านี้เถอะ
我们在阳光灿烂一天出发，心中许下的承诺，大家一生也信守蓝天之下的约定。天大地大，各不同的路，你和我要踏上成长的旅途。漫长路上感到孤独迷惑，请你相信我。抬头看看天空，深深呼吸，怀抱着信念。白的云，蓝的天，风雨过后会重现。不管分开多远，共鸣心声在耳边。白的云，蓝的天，梦想终于会实现。在同一天空下，纵横地平线，并肩向前。
Blessing ที่สุดใจ ชัยชนะรออยู่ไม่ไกล เราจะมีกันและกันสู้เราจะไม่ยอมแพ้จะไปให้ถึงจุดหมาย Blessing ที่คือพลัง มุ่งมั่นจนใจรู้เป็นไฟ เธอจะเดินไปกับฉันจะมือกันไม่ทิ้งฝันวันนั้นจะเป็นวันของเรา จงฝึกฝนอย่าหยุดยั้งต้องควบคุมให้แม่นยำรวมจิตใจและรวมร่างกายให้เป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียว Blessing Team จงยกมือแล้วชูขึ้นฟ้าให้อย่างมั่นใจ ใช้พลังที่อยู่ในมือส่องแสงผ่านลูกกลมและหมุนให้ทุกคนรู้ไป Blessing Team เพลงเสียงร้องแค่นอกกลองฟ้าให้อย่างสุดใจ ให้กับความรักความเชื่อใจข้างในพลังของเราพลัง Blessing Team
Blazingteens ศึกชิงแชมป์โยโย่เพชรภาค 3 ตอนที่ 20
ขอโทษนะที่แข่งกับนายแบบแฟร์ๆไม่ได้แต่ว่าเพื่อกัปตันเพื่อทีมฉันจึงไม่มีทางเลือกชอนยกโทษให้ฉันด้วยนะ
จะเพราะอะไรก็ช่าง เมื่อเป็นคู่แข่ง ฉันจะเอาชนะนายให้ได้เลย อ้าว
ออกมาแล้วเหรอ งั้นเรามาตัดสินกัน ในท่านี้เถอะ เอาแล้วนะ Toss and Dash
ท่าของชาวก็ flashing เหมือนกันครับ ฝีมือของใครจะเหนือกว่ากัน ผลออกมาแล้วครับ ผู้ชนะในรอบที่ 3 คือชอนจากทีมฟอลคอนครับ
จากนี้ไปอยู่ที่พวกนายแล้วนะ
นักกีฬาทั้งสองทีมฝีมือสูสีกันมาก ต่อไปขอเชิญทีมซูเปอร์ทอร์นาโดครับ
ชื่อจิมโยโย่คู่ใจเนปจูน
ฮะ น่าตื่นตาจริงๆครับ หลังจากที่ดวลกันไป 3 รอบ ตอนนี้ผู้ที่อยู่บนเวทีคือนิก รองกัปตันทีมซูเปอร์ทอร์นาโด ยอดมาก
ยอดมาก
ตอนนี้เหลือรองกัปตันทาเคชิกับกัปตันดีแลนแห่งทีมฟอลคอน และกัปตันเรแห่งทีมซูเปอร์ทอร์นาโดที่ยังไม่ได้ลงแข่ง การแข่งขันคราวนี้ทีมใดจะเป็นผู้คว้าแชมป์ไปครอง อีกไม่นานจะได้รู้กันแล้วล่ะครับ
ยอดเลย การดวลรอบต่อไปเบาขึ้นเยอะ
อะไรเนี่ย ดีแลนยังไม่ลงแข่งอีกเหรอ
ชอนแพ้ไปแล้ว คราวนี้ฉันก็ไม่ต้องลำบากใจอีก ตั้งใจเชียร์ซุปเปอร์ทอร์นาโดให้เต็มที่ดีกว่า คอยดูนะจ๊ะ เย้เย้เย้ซุปเปอร์ทอร์นาโดสู้สู้ซุปเปอร์ทอร์นาโดสู้ตายสู้สู้
รองกัปตันสู้สู้
สู้เลยสู้สู้สู้เลย
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะไม่ทำให้ทุกคนต้องเหนื่อยเปล่า แน่นอน
เอาละครับ ทีมฟอลคอนจะส่งใครลงแข่งเป็นคนต่อไป
เป็นนายจริงๆด้วย
คนที่ทีมฟอลคอนส่งไปสู้กับรองกัปตันทีมซูเปอร์ทอร์นาโดก็คือรองกัปตันทาเคชินั่นเอง นับตั้งแต่เปิดการแข่งขันเรายังไม่ได้เห็นฝีมือของรองกัปตันทีมฟอลคอนมาก่อนเลยละครับ เทียบกับดีแลนแล้วจะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราจะได้รู้คำตอบกัน
ซุปเปอร์ทอร์นาโดสู้สู้
ซุปเปอร์ทอร์นาโดสู้
สู้สู้
ซุปเปอร์ทอร์นาโสู้สู้ซุปเปอร์ทอร์นาโดสู้ตายซุปเปอร์ทอร์นาโด
แค่ทำตามแผนที่วางเอาไว้ ล่อให้นายเล่นจนหมดแรง แผนเราก็จะสำเร็จแล้ว
คิดว่าอาศัยแค่ฝีมือนายจะชนะฉันได้เหรอ ชื่อทาเคชิโยโย่คู่ใจลูมินัส เอาแล้วนะ ลุยเลยลูมินัส ฮ่า
ฝีมือของทาเคชินั้นประมาทไม่ได้เลยครับ เปิดมาก็ใช้ Falcon Flash ทันที นิกตัวแทนจากทีมซูเปอร์ทอร์นาโดจะรับมืออย่างไร
บ้าจริง จะให้มันทำลายแผนของเราไม่ได้ เราต้องต้านมันให้อยู่ Cross and Dash
นึกว่าพอใช้วิธีทุ่มกำลังปิดเกมจะบีบให้พวกเราทุกคนต้องลงสนามทั้งหมดอย่างนั้นเหรอ อ่อนหัดนะการแข่งนี้ไม่ใช่แค่การแข่งของทีมเท่านั้นแต่เป็นเวทีที่ฉันจะได้โชว์ฝีมือฉันให้ทุกคนรู้คนเก่งของฟอลคอน ไม่ได้มีแค่ดีลันแต่ยังมีฉัน ทาเคชิอีกคน
ปล่อยไว้แบบนี้ฉันคงต้านไม่ไหวแน่ต้องลุยเต็มที่แล้ว Cross and Dash
นิกสู้สู้บี้มาเลยซุปเปอร์ทอร์นาโดสู้สู้ซุปเปอร์ทอร์นาโดสู้ตายซุปเปอร์ทอร์นาโดสู้สู้สู้เขาซุปเปอร์ทอร์นาโด
เหมือนจะเป็นวิลเลียมนะ
เบาๆสิทำเป็นไม่รู้จักนะ
รองกัปตันทำไมถึงรีบทุ่มกำลังตั้งแต่ท่าที่สองนะไหนบอกว่าจะใช้แผนทอนกำลังคู่แข่งยังไงล่ะ
แผนของเราถูกคู่แข่งดูออกแล้วอะ
ฮะ
จากนี้อยู่ที่ฝีมือเขาละ
รองกัปตันต้านไว้ให้อยู่นะครับ
คนเก่งจริงเขาไม่แพ้กันง่ายๆแบบนี้หรอก ให้นายได้เห็นฝีมือแท้จริงของฉัน ฮ่า เฮ้ย
ดูเหมือนว่านิกของทีมซูเปอร์ทอร์นาโดจะเปลี่ยนแผนการเล่นมาเป็นบุกแล้วครับ การปรับแผนครั้งนี้เขาจะทำสำเร็จไหม
มาพิสูจน์ฝีมือกัน
นึกว่าฝีมือฉันมีแค่นี้เหรอ ฮ่า ฮึบ
ชนะแล้ว